อ่ะ สวัสดีครับ ก็ วันนี้กลับมานะฮะ เดี๋ยวปรับแสงแป๊บหนึ่ง โอ้ โอเค โอเค ก็วันนี้กลับมานะฮะ สักสักครู่ฮะ หลบ หลบแสงจ้าแป๊บหนึ่ง โอเค ก็วันนี้ก็ เรียกได้ว่าสรุปข้อมูลแล้วก็ วันนี้ขอตั้งชื่อหัวข้อแบบ อ่า ดูแรงๆนิดนึงนะฮะ แต่ว่าผมคิดว่ามันมันเป็นสิ่งที่ มันคงจะใช่ที่สุด แล้วมันเป็นอะไรที่มันตรงตัวที่สุด แล้วก็ผมคิดว่ามัน มัน ทุกอย่างมันยุติธรรมเสมอนะสำหรับผม มันมันไม่มีที่อะไรมันไม่แฟร์ก็แค่บางอย่าง เราก็แค่ไม่มีเราก็ใช้บางอย่างที่เรามี ทำให้มันได้เปรียบก็แค่นั้น คุณ อ่ะ ผม ผมจะพูดถึงอะไรนะฮะ ในวันนี้ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคลิปเนี่ยไปไปตัดเป็นคลิปสั้นลงในทุกแพลตฟอร์มด้วย เอ่อต้องต้องคุยก่อนว่าเอ่อ เราอยู่ในยุคที่ เอ่อ เลือดเอ่อเราอยู่ในยุคที่ เลือดสาดกันในเรื่องการทำคอนเทนต์เราอยู่ในยุคเลือดสาดที่มีคนยิง ad โป้งป้างโป้งป้างกันเต็มหมด ซึ่งถามว่าผมรู้ได้ไงครับ คือหนึ่งในนั้นคือคนในครอบครัวผมไง นะผมจ่ายค่า ad ก็เกือบครึ่งแสนนะครับต่อเดือน แต่แต่มันก็ยังได้รับผลอยู่นะ แต่ว่า ในส่วนตรงนี้ผมก็ไม่อยากที่จะไปก้าวก่ายอะไรมาก ผมก็ให้เทคนิคอะไรได้ที่ผมสามารถเข้าถึงคนแบบฟรีๆ โดยที่ประหยัดเงินให้กับน้าผมได้ อะไรที่ผมทำได้ อะไรที่ทำให้คนในครอบครัวผมได้ ผมก็ก็แค่ช่วย โอเค อืม วันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรนะฮะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนเท่าเทียมมากที่สุด ในตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดบนโลกใบนี้ คือความเท่าเทียมมันอยู่กันตรงที่ การ ใช้โซเชียลครับ พูดตรงๆ การใช้โซเชียลเนี่ย สักครู่นะฮะ ขออนุญาตกินกาแฟ เอ่อ ผมคิดว่าการการใช้โซเชียลเนี่ย ในยุคนี้มันมันทำให้คนทุกคน เกิดได้ทำให้ทุกคนสามารถทำเงินได้ทำให้ทุกคนสามารถเอ่อ สร้างความ สร้างความมั่นคงได้ คือเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือแล้วกันที่มันจะสามารถทำให้ทุกคนเนี่ย ทำอะไรก็ได้อ่าถูกไหม ใช่ผมกำลังจะบอกว่าวันเนี้ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปดัง มีคนติดตามเยอะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนติดตามนั่นนู่นนี่เยอะ เพราะอะไรครับเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ อาจารย์ผมได้พูดเสมอนะฮะ ถึงแม้ว่าตอนเนี้ยอาจารย์บัณฑิตอ่าก็คืออาจารย์ผมก็คือ อาจารย์บอกว่าคุณคุณไม่ เอ่อถึงแม้ว่าตอนนี้อาจารย์ผมจะมี คนติดตามประมาณหลักแสนหลักล้านนั่นนะ อ่าหรือแม้แต่อ่า คนที่อาจารย์ที่ผม อาอาจารย์บัณฑิตคืออาจารย์ที่ที่ผมติดตาม ส่วนอาจารย์อ่าส่วนครูพอลล่าเนี่ยเป็นอ่าเป็นเป็น mentor ให้ผม ผมก็เห็นนะว่าแกทำเงินได้เท่าไหร่ก็ก็คือรู้มา แล้วก็เห็นไลฟ์สไตล์ชีวิตแต่ประเด็นก็คือว่า คนติดตามในเพจเขา เอาพูดง่ายๆก็แค่ประมาณหลักหมื่นอะอยู่ประมาณแค่หลักหมื่นอะแต่อาจารย์ผมสามารถ ทำเงินได้ ประมาณ หกเจ็ด หลักต่อเดือนอะเอ้ยประมาณ เจ็ดถึงแปด หลักต่อเดือนซึ่ง วันเนี้ย ในในตอนแรกที่ผมเริ่มต้นออนไลน์เนี่ยผมแบบเออ กังวลนั่นนู่นนี่แต่พอทำมาสักระยะหนึ่งเฮ้ย พอเทียบกับ การสร้างผู้ติดตามขึ้นมาผมรู้ว่าคนที่ติดตามผมคือเขาติดตามผมจริงๆหลักประมาณเกือบครึ่งร้อยเนี่ย แล้วก็สำคัญก็คือว่าแต่ว่าตอนตอนนี้ TikTok เนี่ยคือเกินร้อยไปแล้ว YouTube ก็มาเรื่อยๆอ่าส่วนมากผมก็จะรู้ว่าโอเคใน YouTube ใน TikTok ใน Facebook เนี่ยเขาจะชอบอะไร นะฮะชอบคอนเทนต์แบบไหนก็พยายามจะจัดจัดกันให้ทั่วถึงนะฮะ โอเคกลับมาก็คือว่าวันนี้ผมผมก็อ่าแล้วก็มี อีก หนึ่งท่านนะฮะที่เคยบอกไว้ว่า เอ่ออันนี้ต้องต้องยกเครดิตคำพูดให้กับโค้ชใหม่โค้ชใหม่ พูดมาคำหนึ่งว่า ซึ่งบุคคลเหล่านี้คือผมไปเรียนออนไลน์กับเขาทั้งหมดแต่ว่าเริ่มต้นเรียนออนไลน์ผมเรียนกับโค้ชใหม่แล้วก็ไป mentor ไป coaching กับคุณพลาแล้วก็ติดตามอาจารย์บัณฑิตมาสักสักสักระยะหนึ่งแหละ อ่าอันนี้ต้องให้เครดิตโค้ชใหม่นะฮะ สิ่งหนึ่งที่โค้ชใหม่พูดบอกว่าวันนี้คุณไม่จำเป็นหรอกที่จะมีผู้ติดตามเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน มีธุรมีเพจอยู่เพจหนึ่งที่เป็นเพจขายอาหารทะเลที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผมจำไม่ได้ผมเอ้ยผมไม่รู้ว่ามันคือเพจอะไรนะ แต่เพจนั้นมีคนแค่หลักร้อยแต่ทำเงินได้เป็นหลักแสนต่อเดือน ผมได้แบบโอ้ ซึ่งพอผมทำมาเนี่ยผมก็รู้ว่าเออคนที่ติดตามผมต้องการเอ่อคอนเทนต์ต้องการคุณค่าจากผม ซึ่งโอเคมันก็มีการให้คำปรึกษาการให้ซึ่งผมก็ชาร์จเงินตรงนั้นได้ไง เก็ตนะ ก็เหมือนกัน วันนี้จะสรุปขมวดปมทุกอย่างก็คือว่าผมกำลังจะบอกว่าวันนี้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปโฟกัสเรื่องยอดคนยอดคน ยอดคน ตาม ก็มันก็ดี แต่มันจะดีไปกว่าโอเคถ้ามันเป็นคนที่ต้องการคอนเทนต์ ต้องการเราจริงๆอ่ะ แล้วก็สำคัญก็คือคุณ ทำตัวเป็น micro media influencer ซะ คือคุณดังเฉพาะกลุ่ม ยังไงคุณดังเฉพาะกลุ่มเอาง่ายๆคือคนที่รับคุณได้หนึ่งชอบสไตล์คุณ หนึ่ง ชอบ อ่าชอบสไตล์คุณชอบตัวตนคุณชอบเนื้อหาของคุณ นี่แหละ เนี่ยคนชอบแค่นี้ ชอบเริ่มแรกให้อ่า ผมเลยทำคอนเทนต์แบบผมก็เลยแต่ไม่ไม่ไม่ค่อยทำคอนเทนต์ตามตามกระแสที่แบบ อาจจะมีนั่นนู่นนี่ที่ที่มันทำให้เกิดกระแสได้ผมจะไม่ทำเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตนผมแต่ว่าถ้าในกระแสนั้นนะมันมันมีสิ่งที่เป็นตัวตนผมก็ทำตามผมเอาคือเอาง่ายๆผมทำตามธรรมชาติของผมอะ ผมอยากพูดอะไรผมก็พูดอะ เอ่อคนจะคนจะเสพคอนเทนต์ก็เขาก็จะเข้ามาติดตามของผมเอง ซึ่งทุกวันนี้โดยเฉลี่ยของผมนะฮะ ใน Facebook ถึงแม้ผมพูดตรงๆนะใน Facebook ถึงแม้ว่าคุณจะเพิ่งเริ่ม คุณก็สร้างผู้ติดตามได้ โดยที่คุณไม่ต้องยิงแอด อ่ะผม คือเอาง่ายๆผม บอกไว้หลายๆครั้งแล้วว่าเอ้ยมันมีมันมี <coughs> มันมีช่องทางนี้นะที่จะ ทำ ผมมันมีอยู่วันหนึ่งมันมีอยู่สัปดาห์นึงที่แบบคนพุ่งปรี๊ดโดยปกติฟีดมันจะไม่ค่อยเปิดให้นะ แต่นี่คือผมก็มีเทคนิคผมก็มีวิธีการคือเอาง่ายๆเมื่อก่อนเนี่ยการที่จะเข้าถึงคน หลักพันเนี่ยผมต้องจ่ายเงินประมาณหลักร้อยนะ แต่นี้ผมเข้าถึงคน ห้าพัน แต่ผมไม่จ่ายตังค์สักนิด ก็แค่ให้มัน รอเวลาซึ่งผมก็พูดถึงเทคนิคนี้ไปแล้วในคลิป ประมาณสัก สามสี่ อาทิตย์ที่แล้วผมก็บอกเทคนิคนี้กับทุกๆคนไป ก็ลองย้อนกลับไปดูแล้วกันนะว่าเอาผมทำยังไงผมผมจะไม่พูดเยอะแต่วันนี้ผมจะมาให้ความสำคัญกับการเป็น media เอ้ย micro influencer อ่ะ คือพอพอคุณเริ่ม มีคนติดติดตามอ่ามีมีมีคนชอบเนื้อหาคุณและชอบสไตล์และตัวตนของคุณ คือแค่นี้จบแล้ว ถามว่าอะไร คนที่มาเข้าติดตามคุณอย่างน้อยเนี่ยเขาชอบเนื้อหาที่คุณพูดแล้ว ในในอนาคตถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในอนาคตเดี๋ยวคนพวกนี้เขาเขาก็จะมาขอคำปรึกษาแน่นอน แล้วผมก็จะบอกเลยว่าเวลาคุณให้คำปรึกษาคุณอย่าให้ฟรีแต่ถ้าคอนเทนต์ฟรีๆแบบเนี้ยคุณให้ได้ เพราะถ้าการไปให้คำปรึกษาคือคุณจะต้องใช้พลัง สมองพลังงานที่จะต้องคิดและทำยังไงให้เขา เขาเรียกว่าทำเงินได้ ทำเงินได้เป็นที่ปรึกษาเพื่ออะไรครับคนที่มาขอคำปรึกษาทุกคนต้องการ สิ่งที่เขา อยากได้ก็คือ อ่า ไม่ว่าจะเป็น วิธีที่ง่ายขึ้น วิธีที่คือเอาง่ายเขาเขามาซื้อเวลาจากคุณน่ะ เขามาซื้อเวลาเพื่อที่เขาจะย่นย่อ จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งจากระยะเวลาหนึ่งปีเหลือแค่เดือนเดียว เนี่ยคุณก็ให้คำปรึกษาได้ ก็ก็เหมือนกันผมก็ให้คำปรึกษาก็อย่างที่ผมพูดไปก็คือว่า วันนี้ผมให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็น ผู้นำในธุรกิจขายตรง ผู้นำในธุรกิจประกัน หรือแม้แต่ เจ้าของร้าน ที่เป็นเจ้าของร้านอาหารส่วนมากจะเป็นร้านอาหารเพราะว่าเพื่อนผม เปิดร้านพวกนี้ผมผมก็ให้คำแนะนำแต่ว่ามันก็จะเป็นบทเรียนอยู่อย่างหนึ่งว่าเออบอกฟรีไปยังไงมันก็ไม่มันไม่ทำสุดท้ายผมก็ไปเป็นผู้กินที่ดี อ่า ก็ก็ก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือคือความเชี่ยวชาญของผมที่ที่ผม สามารถรับใช้และผม สร้างคุณค่าให้กับพวกเขาได้ โอเคนะ โอเคถามว่าวิธีการเป็น Micromedia in อ่า Micro Influencer ทำยังไง นะฮะ ข้อที่หนึ่งก็คือว่า คุณจะต้องมีเนื้อหาเสมอเวลาทำ คุณจะต้องมีเนื้อหา คุณจะต้องมีเนื้อหาวันนี้ถ้าคุณบอกว่าตัวเองคือ Mister Content อ่ะคุณจะต้องมีคอนเทนต์ออกมา คอนเทนต์อะไรสักอย่าง ซึ่งของผม Mister Content ของผมคือคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำคอนเทนต์การขายการ อ่าเขาเรียกว่า พูดถึงธุรกิจ เนี่ยนี่ผมผมคือ Mister Content เนี่ยผมก็บอกทุกคนจะจำได้เลยว่า Pierce Mister Content คือคอนเทนต์ที่เป็นแบบเนี้ย โอเคนะ ข้อแรกก็คือคุณจะต้องมี เนื้อหา แล้วข้อที่สอง พอคุณมีเนื้อหาเนี่ยคุณจะต้อง ทำคอนเทนต์ออกมา คุณจะต้องทำคอนเทนต์ออกมา โดยที่คอนเทนต์พวกเนี้ยเป็นคอนเทนต์ที่ ทำทุกอย่างให้มันง่ายเข้าไว้อะพูดทุกอย่างให้มันง่ายให้มันเข้าใจง่าย คุณไม่ต้องใช้ศัพท์แสงคุณไม่ต้องใช้ศัพท์เทคนิคคุณไม่ต้อง คือทำยังไงก็ได้ ให้คอนเทนต์ที่ออกมาให้คนมันเข้าใจได้ โอเคนะ แล้วข้อสุดท้ายนะครับ ทำมันออกมาบ่อยๆอ่ะอย่างที่ผมทุกวันเนี้ยที่ที่ผมออกมาก็คือ เวลาผม เก็ตอะไรเนี่ย ผมก็จะ จดไว้สมมุติว่าผมผมอ่านหนังสืออะไรอยู่ก็ตามไม่ว่าจะเป็นหนังสือ อะไรก็ตามผมก็จะ เอ้ยมีไอเดีย เนี่ยผมก็พูดตรงๆนะเวลาผมอ่านหนังสือใน ในทุกวันผมก็จะคิด ออกเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยอ่านบทหนึ่งคิดอะไรออกผมก็เนี่ยเอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้กับพวกคุณ ผมเคยนั่งอยู่วันหนึ่งโอ้โหผมคิดได้เป็นสิบคอนเทนต์เนี่ยจากหนังสือเล่มเดียวนะ หรือว่าเหตุการณ์ไหนที่แบบเฮ้ย อันนี้มันมีประโยชน์ต่อ อ่าอ่าแฟนคลับในเพจในทุกๆช่องทางผมก็เอามา อ่าเห็นไหมเห็นไหม สิ่งนี้มันจะทำให้ เอ่อคุณจะไม่มีอะไรตัน ซึ่งผมก็ เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนก็จะ มาบอก เคล็ดลับนะครับในการทำคอนเทนต์แบบ ไม่ตัน โอเคกลับมาต่อนะฮะกลับมาต่อ ก็คือว่าคุณทำคอนเทนต์ออกมาบ่อยๆก็แค่นั้น เดี๋ยววันหลังจะมาแชร์เทคนิคให้นะครับว่าทำไงถึงคอนเทนต์ไม่ตัน แล้วคุณก็มีเรื่องให้พูดอยู่ตลอดผมบอกได้เลยว่า หลังจากนี้ที่ หลังจากนี้ที่ เรียกได้ว่า หลังจากนี้เนี่ย พวกคุณอาจจะเจอผม วันละสองครั้งไลฟ์ไม่ว่าจะครั้งใดครั้งหนึ่งคุณอาจจะเจอผมสองครั้ง คือคุณอาจจะเริ่มเจอมากขึ้นเพราะว่าเพราะว่าอะไรฮะ ผมมีความรู้สึกว่า ผมไม่อยากจะให้ว่ะ ผมอยากจะให้ก็ก็แค่นั้นอะถามว่าทำไม ในอีกทางหนึ่ง เวลาผมทำคอนเทนต์ผมได้ตกผลึกอะไรบางอย่างด้วยมันเป็นการสอนตัวเองด้วยมันเป็นการทวนตัวเองใหม่ คือหมายความว่าไงยิ่งผมแนะนำยิ่งผมสอนยิ่งผมให้ความรู้มันเหมือนเป็นการลับคมของผม อ่ะเห็นไหม คนคุณได้ประโยชน์แล้วผมก็ได้ประโยชน์ด้วยมันยิ่งทำให้ผมลับคม ขึ้นเรื่อยๆอ่ะอันนี้ผมผมก็พูดตรงๆอะนะ โอเค อ่า สรุปทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็คือ ทำเนื้อหา ทำมันออกมาบ่อยๆ แล้วก็ อ่ะ สรุปข้อแรกนะครับ คุณจะต้อง ทำเนื้อหา แล้วทำคอนเทนต์ออกมาแล้วทำคอนเทนต์ บ่อย อ่าสรุปก็คือ สรุปสรุปข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ สรุปเนื้อหา แล้วทำข้อที่สองก็คือแล้วทำคอนเทนต์ออกมา และข้อที่สามคือทำมันออกมาบ่อยๆเนี่ยสรุปผม เขาขมวดปมเป็นสามคำสั้นๆแล้วก็ง่ายๆเข้าใจนะฮะหลังจากนี้คุณคุณจะเจอคำพูด คำพูดแบบนี้คำพูดแบบนี้ในในคอนเทนต์ผมเพื่ออะไรครับ สองสมองมันจะจดจำ คำที่เป็นพวกนี้ถามว่าอะไร ถามว่าทำไมผมถึงสรุปเป็นคำพูดแบบนี้ ผมมาตกผลึก อันนี้ต้องขอบคุณแล้วก็ ต้องให้เครดิตกับวิชาภาษาไทย ในประเทศไทย ที่เป็นเรื่องให้เราเรียนเรื่องกาพย์เรื่องกลอนเรื่องโคลง ให้เราได้เข้าใจอะไรบางอย่าง ถึงแม้ว่าสมัยก่อนเนี่ยผมจะเออเอออ่องอ่องหรือว่าลอกเพื่อนบ้างอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ขอบคุณที่ได้เรียนมา มันทำให้ผมในวันนี้สามารถคิดคอนเทนต์ออกมาและทำให้ทุกคนเข้าใจได้จากการเรียนสิ่งพวกนี้ ถามว่าผมสนับสนุนไหมก็ ผมก็เฉยๆนะแต่ขอบคุณที่ผมได้เรียนในตรงนี้ทำให้ผมได้ขมวดปมแล้วก็เวลาผม คิดอะไรออกมาเนี่ยก็จะจำง่ายๆอย่างล่าสุดครับผม ก็ใช้เขาเรียกว่าความปราดเปรื่องความเก่งของตัวเองที่จะเขียนสรุป หลายๆอย่างที่เป็นสามก๊กออกมาแล้วผมก็ดูเอ้ยมันโห กูมาถึงเรื่องนี้แล้วเว้ยคือผมสรุปออกมา ว่า แล้วซึ่งซึ่งซึ่งการสรุปนั้นน่ะมันคือคำคล้องจองทั้งหมด ผมรู้สึกดีใจว่าเอ้ยผมทำได้ เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดูนะครับว่าผมสรุปยังไง เดี๋ยววันหลังจะ สรุปมาให้ดูว่า โอ้โห พอคุณทำคอนเทนต์มาสักระยะหนึ่งคุณจะเข้าใจอะไรหลายอย่าง นะฮะแล้วคุณจะใช้คำได้แบบผมใช้คำแล้วคุณจะรู้ว่าเนื้อหาแบบนี้คุณจะใช้คำอะไรยังไง เอาง่ายก็คือ มันคือการเขียน copywriter มันคือการเขียน copywriting โอเค สรุปใหม่นะครับก็คือ ข้อที่หนึ่ง อ่ะสรุปในการเป็น micro media อ่ะ micro influencer ข้อที่หนึ่งก็คือ สรุปเนื้อหา ข้อที่สอง ทำคอนเทนต์ออกมา และข้อที่สาม ทำมันออกมาบ่อยๆ เก็ตนะ แค่เนี้ย เคล็ดลับมันอยู่แค่นี้ อ้าวหลายๆคนอาจจะกังวลว่าเออผมกลัวเออ เออแสงมันไม่สวยแสงนั่นนู่นนี่คุณก็กลับไปดู แหมอยากจะเอาเพจเก่า เอามาให้ตัวเองตอนนั้นที่ผมไปไป private coaching กับครูพัลล่านะเวลาบอกเอออย่า อย่าเนี่ยอย่า talking head อ่ะผมก็ไม่ได้ talking head ผมว่าเออให้พวกคุณได้เห็นแบบครึ่งตัวให้เห็นแขนให้เห็นอะไรบ้าง ผม คือเออคือก็ก็ประมาณเนี้ยคือเมื่อก่อนผมผมจะอยู่แค่เนี้ยแต่ตอนนี้ ผมอยู่ประมาณนี้ ถามว่าแสง ผมก็ค่อยๆปรับดิ เมื่อก่อนอ่าตอนนี้ก็อาจจะมีแสงตกหน้าแต่ว่า โดยรวมมันคือดีกว่าหน้าผมใสกว่าหน้าผม อะไรมากกว่า คุณไม่ต้องห่วงเดี๋ยวคุณทำไปเรื่อยๆคุณจะรู้องศาเวลาผมทำไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าเป็นอ่าไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนค่ำเนี่ยผมก็จะดูแสงตัวเองเสมอว่าเออเอ้ยมุมนี้มุมนี้อ้อตรงนี้จ้าไปเออหลบหน่อยเออ ลองอะลองคือเอาง่ายๆคือลอง โอเคนะ แล้วเสร็จแล้วพอคุณมีฐานแฟน คือเอาง่ายๆสรุปง่ายๆคือสักพักหนึ่ง คุณต้องมี product ออกมาซึ่งถามว่าเอ้ยตัวผมมีอะไรตอนนี้ผมทำแค่ e-book แต่กำลังเลือกอยู่ว่าเออมันจะเป็นเอ่อเป็น e-book แบบไหนเพราะว่าผมไม่อยากที่จะทำ e-book ที่เหมือนกับคนอื่น โอเค ผมไม่อยากทำ ผมไม่อยากทำ คือเป็นอีบุ๊กนั่นแหละ แต่ว่ามัน คือในความเป็นผมคืออยากให้ทุกคนมันเข้าใจกันง่ายๆ เห็นภาพ เห็นภาพเลยแล้วก็เข้าใจเลย นี่คือคอนเซ็ปต์ของผม อย่าง ในการ เขาเรียกว่า โอเค คอนเซ็ปต์อีบุ๊กของผม ทุกๆตัวก็คือ เข้าใจง่าย ได้ใจความและคุณเอาไปทำตามได้เลย อ่า อันนี้คือ อีบุ๊ก หรือว่าจะเป็นคอร์สอะไรของผมคือ มันจะต้องเป็นแบบนี้ คอนเซ็ปต์ผมจะเป็นแบบนี้เสมอ คือหนึ่งเข้าใจง่าย ได้ใจความ และทำตามได้เลย เข้าใจง่ายก็คือ รู้ เนี่ยทำแค่เนี้ย เข้าใจง่ายคือเรื่องมันมีอยู่เท่านี้ ได้ใจความคือผมสรุปเลยว่าคุณต้องทำแบบนี้ คุณทำเรื่องนี้ คุณทำแค่นี้ และเนี่ยผมมีตัวอย่างให้กับคุณ คุณเอาไปทำตามซะ ง่ายไหม ง่ายๆ เอ่อ ยังไงต่อ ถามว่าโอเค ถ้า ถ้าหลายๆคนมาขอคำปรึกษาผมนะฮะ ก็อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่า ผมไม่รับใครมั่วซั่ว ผมไม่รับ คือ ต้องคุยก่อน ต้องส่งรายละเอียดธุรกิจ ของคุณมาก่อน ส่งสิ่งที่ คุณต้องการมาก่อน แบบสั้นๆ เดี๋ยวยังไงใคร ทักมาผม ผมก็จะโอเค ก็อาจจะมีการโต้ตอบ เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมให้ คำปรึกษาเรื่องการทำคอนเทนต์ได้เท่านั้น อะไรที่เกี่ยวกับ part คอนเทนต์ เกี่ยวกับเรื่อง การออกไลฟ์ การทำวิดีโอสั้น การเพิ่มฐานแฟน การประหยัด ad พวกเนี้ย โอเค ถามผมได้ แล้วก็การเน้น ให้ตรงจุดในการทำคอนเทนต์ ก็ประมาณนี้ฮะ ครับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ